เมื่อหลอดไฟโซล่าสายขาดนะครับ สายขาด แล้วทีนี้ผมก็จะต่อสายนะครับ ลูกค้าก็เอาไปให้ เพื่อนช่างดำเนินการแล้วล่ะ แต่ก็เพื่อนช่างก็ไม่รับงาน ผมก็ไม่อยากจะรับเหมือนกันนะ เพราะว่าผมแกะตอนนี้ยาก แกะยาก แกะแล้วมันกลัวมันแตกนี่มันเป็น พลาสติกหรือมันเป็นอะไรเนี่ย มันเป็นกระจกนะ โอ้มันเป็นกระจกนะครับ ถ้าแตกเนี่ยมันจะยุ่งเลย ก็คือมันจะไม่ได้สภาพสวยแบบนี้ แล้วทีนี้ถ้าเอาพวกทินเนอร์ไปละลาย มันก็ไม่ละลายนะ มันเป็นกาวซิลิโคน เขาแกะแตกแล้วมันหล่น นะครับ ผมก็ไม่อยากจะทำหรอกพูดถึงนะ เพราะว่าการทำ มันแกะยาก นะครับ ก็เลย เอายังไงดี พอมันไม่มีใครรับงานแล้วลูกค้าก็บอกโสถิ่มรถเฮ็ดจังได๋ก็เฮ็ดต่อสายให้แหน่แต่ต่อได้ก็ได้ ผมก็เลยจะเจาะรู เจาะแถวๆนี้แหละ ถ้าเจาะไม่ได้ผมจะผ่าตรงนี้นะ ผมจะพยายามไม่แกะนะครับ ถ้าแกะแล้วกลัวมันแตก ผ่าตรงนี้ดีกว่า เพราะว่าเราจะไปเสียเวลาอยู่กับงานประเภทที่มันเป็นแบบนี้ไปมากๆมันไม่ได้ มันไม่คุ้มค่าแรงช่าง การที่จะแกะออกมาแล้วจะให้มันคงสภาพสวยๆแบบนี้มันใช้เวลานาน เนี่ยแกะออกมาเอา มันจะใช้เวลานานใช้ความปราณีตสูงมาก มันจะไม่คุ้มค่าแรง ค่าแรงช่างแพงซะเหลือเกิน ชั่วโมงละ300เนี่ย <laughs> ผ่าเอาเลย นี่เนาะ โสทิมนะ ผ่า เห็นไหม ต้องขึ้นสนิมแบบนี้ด้วยนะ ผ่าเลย ต่อได้แล้วนั่น นะครับ เห็นเนี่ยสายเนี่ยต่อได้แล้วนั่นน่ะ หัวแรงเข้าถึงแล้วนะครับ ต่อได้เลยนะครับทีนี้ แล้วทีนี้เราก็ติดกาวกลับคืนเข้าไปนะครับนะ ตัวเดิมเขาไม่ได้ ทำแบบนี้ไว้นะครับ มันก็เลยเป็นเหตุให้สายดึงแล้วขาดได้ นะครับนะ เปิดออกมาแล้วก็ต่อได้นะครับ นี่เครื่องทำงานแล้วนะเนี่ย นะครับนะ ทำงานแล้ว ดำเนินการต่อสายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็เอาแผงโซล่าไปรับแสง แต่วันนี้ไม่มีแดดนะครับ ฟ้ามันครึ้ม ก็ชาร์จนะครับ แผงโซล่ามีไฟมาก็แสดงสถานะกระพริบแวบๆอยู่นานนะครับ ใช้วิธีการผ่าออกมานะผ่าออกมาแบบนี้แหละติดกาวได้รอกาวแห้งจะได้ติดเข้าไปอีกอยู่นะครับ ตัวนี้ใช้งานตัวนี้อยู่ในอาคารนะครับนะอยู่ใต้หลังคานะไฟเนี่ยอยู่ใต้หลังคาอยู่นะครับ ก็ การติดกาวก็เอาแค่กาวยางติดก็ได้ หากจะไปติดให้มันกันน้ำได้จะต้องเป็นกาวซิลิโคนกันน้ำนั่นนะครับนะ การผ่าแบบนี้เป็นการซ่อมแบบประหยัด นะครับ ประหยัดเวลาช่างนี่แหละ ถ้าเป็นการแกะตัวนี้ออกมามันจะต้องเอาทินเนอร์เข้าไปละลาย ไอ้แบบนี้เอาทินเนอร์มาใส่แบบนี้ เทลงไป ทินเนอร์แบบนี้หรือว่าพวกน้ำมันที่จะมากัดพลาสติกนี้ได้นี่ก็เทลงไป การเทก็เทแบบระมัดระวัง ไม่ให้มันล้นมาขอบนี้มันจะมากัดตัวนี้ ให้มันไหลเข้าไปข้างในเนี่ยในกระจกตัวนี้ตรงขอบนะครับ แล้วไอ้น้ำมันที่จะไปกัดเนี่ย มันจะมากัดกาว หากมันเป็นกาวซิลิโคนมันจะไม่กัดกาวมันจะกัดพลาสติกนี่แทน นั่นก็หมายความว่าเราต้องใช้ทินเนอร์ในประมาณขวดหนึ่งเนี่ย หรือไม่ก็อาจจะ2ขวดก็เป็นไปได้นะ ใส่เข้าไปมันก็ค่อยซึมไปนะค่อยๆกัดไป ก็รอ พอมันไหลลงไปก็เทลงไปเรื่อยเทลงไปเรื่อยเทลงไป10 นาที20 นาทีผ่านไป มันเริ่มกัดดีแล้วทีนี้ ก็หาพวกอย่างเงี้ย ที่มันเป็นเหมือนพลาสติกเนี่ย ไอ้ตัวนี้คือตัวอย่างนะแกะมาจากโทรศัพท์ ใส่เข้าไปงัดเข้าไปซอกเข้าไปซอดัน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 เข้าไป ซอกเข้าไป ทีนี้พอ มันได้แล้วมันรอบแล้วก็ ทีนี้กาวมันหลุดแล้ว ไอ้พลาสติกละลายแล้ว นานอยู่นะ ถึงจะถอดออกมาได้นั่นเอง พูดเหมือนง่ายนะแต่ว่าไอ้ที่พูดอยู่เนี่ย 20-30 นาทีแล้วนะ บางคนนะ ไม่รอจนทินเนอร์หรือว่าพวกน้ำมันนะครับ มันไปกัดพลาสติกเอามีดมางัดมัน งัดแล้วก็ค่อยดันขึ้นมันเหมือนจะขึ้นได้ ก็ดันแรงขึ้นหน่อยแตกครับ กระจกแตก พอกระจกแตกแล้วก็เอาละทีนี้ พิจารณาหาร้านกระจกเนี่ย ที่เขาทำกระจกหน้าต่างบ้านน่ะ ให้เขาตัดกระจก ใส่ให้ เอามาใส่แทนตัวเดิม นะครับในกรณีกระจกแตกหากไม่แตกก็ดีไป แล้วทีนี้ก็ซ่อมแซมต่อสายเปลี่ยนแบตอะไรก็เรียบร้อยแล้วทีนี้ เวลาใส่กลับคืนเข้าไปกาวที่ใช้จะต้องเป็นกาวซิลิโคนทีนี้เพื่อติดกันน้ำกาวซิลิโคนที่ว่าเนี่ยก็ไปซื้อมาจะเป็นหลอดยาวๆหลอดยาวๆหน่อย ก็ประมาณสัก90 บาท100 บาทประมาณนี้แหละ มันจะเป็นเหมือนเป็นซิลิโคนเป็นเจลใสๆนั่นเรามาทาเข้าไปก็ไม่ได้ทาเยอะหรอก ไม่ได้ทาเยอะหลอดหนึ่งก็ใช้ได้หลายอันแต่ว่าถ้าไม่ใช้นานหน่อยมันแห้งไอ้กาวที่ว่านั่น แล้วก็ติดเข้าไป นั่นล่ะ เสียเวลาอยู่นะครับในการที่จะแกะตรงนี้นะครับนั่นเลยเป็นเหตุผลว่าซ่อมตัวนี้มันเป็นการซ่อมแบบประหยัดนั่นเองนะครับและกาวที่มาติดก็เป็นกาวเหลืองนะครับเพราะว่าตัวนี้อยู่ในร่มนะครับก็ทำอย่างนี้แหละนี่แหละก็คือการซ่อมแบบประหยัด นะครับหากไม่ได้ซ่อมแบบประหยัดแบบปราณีตนั้นนะค่าแรงมันจะสูงขึ้นเพราะว่ามันจะมีค่า น้ำมันพวกทินเนอร์พวกนี้เพิ่มเติมเข้ามารวมไปถึงค่ากาวที่จะมาติดนี้หากไม่มีเราจะต้องซื้อทั้งหมด ซื้อใหม่ทั้งหมดเลยนะแล้วทีนี้ก็ไม่ได้ไปหารกับใครนะเอามาซ่อมอันเดียวนี่มันก็จะเป็นราคาที่จะต้องเป็น ตอนนั้นอุปกรณ์ที่เราซื้อมาน้ำยาต่างๆกาวก็จะเป็นต้นทุนทั้งหมดเลยนะครับนะ หากจะซ่อมให้เต็มที่ดูสวยงามดังเดิมไม่เป็นการผ่าแบบนั้น ก็จะเป็นการซ่อมแบบใช้เวลา และก็มีการลงทุน พวกกาวพวกทินเนอร์เข้าไปร่วมด้วย ซึ่งของพวกนั้น เอามาเป็นราคาต้นทุนทั้งหมด มันก็จะเกินราคาเครื่องแล้วนะครับและก็จะเกินอาการต่อสายนะครับ คือมันจะแพงเกินลูกค้าก็จะโวยวายนะครับว่าโอ๊ยทำไมมันแพงจังเลย ต่อสายแค่นี้เอา200 300นะครับ <laughs> จริงๆแล้วช่างก็ขาดทุนนะครับใน 200-300 นั่นดังที่ผมกล่าวนะครับในกรณีที่เราไม่มีกาวนะครับแต่หัวแรงตะกั่วนี้เรามีอยู่แล้วล่ะนะครับแต่ว่ากาวเนี่ยมันจะไม่มีเพราะว่าถ้าไม่ค่อยได้ซ่อมตัวนี้เราจะไม่มีกาวซิลิโคนนะครับคือจะต้องไปซื้อมาใหม่นะแล้วก็เพื่อซ่อมอันเดียวนี้ราคามันก็ต้องเป็นต้นทุนเก็บไว้ก็ไม่ได้มันแห้งนะครับนะ ก็เลยเป็นเหตุผลว่ามันจะมีบางร้านที่รับงานไม่รับนะครับไอ้พวกอย่างนี้นะครับนะ ก็เป็นอย่างนั้น บางทีลูกค้าเอามาซ่อมแล้วร้านไม่รับงานก็บอกโอ้เปิดร้านซ่อมทำไมเปิดแล้วไม่รับงานอย่างนั้นนะครับ ก็คือเขาทำไปแล้วมันขาดทุนนะมันขาดทุนนะครับนะ ก็บางคนก็ไม่เข้าใจนะครับเรื่องขาดทุนกำไรเนี่ยนะครับก็อยากจะเอาชนะงานอย่างเดียวก็ทำได้นะครับถ้าจะเอาแค่ชนะงานนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะชนะค่าใช้จ่ายในแต่ละวันด้วย แล้วก็ให้ร้านอยู่รอดไปได้ด้วยเราก็ต้องชนะในส่วนของ มูลค่ากำไรที่มันเกิดขึ้นเพื่อที่จะเอาไปใช้ต่อไปในอนาคตด้วยนะครับก็เป็นอย่างนั้นก็คือการเปิดร้านซ่อมของผมมันก็ไม่เพียงแต่ว่าต้องชนะงานนะครับจะต้องชนะในส่วนของอัตราเงินเฟ้อแล้วก็ค่าใช้จ่ายในแต่ละวันด้วยนะครับผมครับ จบคลิปวิดีโอนี้ไว้นะครับนะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับเอาไปชาร์จไปต่อกันไฟมันอ่อนแล้วสวัสดีครับ